สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่ง ฝูงวัวป้าติ๋มนะครับ พี่น้องโย เขาแหลมนะครับชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ85 ตัวนะครับ ประมาณฝูงนี้ มันจะปล่อยออกมานะครับ ไปเลี้ยงถึงไหนครับลุงครับ
เลี้ยง ในแปลงนี้ก่อนวันนี้
อ๋อวันนี้อยู่ในแปลงนะครับ
ในแปลง ไม่ได้ออกไปเดี๋ยวต้องให้มันหาลูกมันก่อน
อ๋อมี
นู่นพาไปนู่น <laughs> ไปแล้วนะ
อ๋อมันไปหาลูกมันแล้วนะครับเนาะ ก็คือคลอดแล้วปล่อยออกมาแล้วลูกแอบในป่า
เอาลูกซุก
นู่นนะครับไปแล้วนู่นนะครับ
ไปแล้วไปหาลูกมัน
จะเจอไหมครับอย่างนี้
เขาหาเจอเองเราไปหาไม่เจอหรอก
อ๋อ อ๋อนู่นนะครับ
ไปแล้ว
ซุกไว้นะครับเดี๋ยวเขาก็มัน ตามกลิ่นตามอะไรไปนะครับ
เขาอย่างนั้นเนี่ย เขาจะรู้เขาก็อยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วเราไปหาเองไม่เจอหรอก
อ๋อนี่นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว เอาไปงุกกันไป
เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องบ้านๆเลยนะครับฝูงวัวบ้านๆ
ไปงุกเลย
ผอม
เร็ว
เด้นะครับ หัวแต่มีฝนมีหญ้าขึ้นมานะครับช่วงแล้งกับแล้งคักแล้งเนี่ยนะครับ
ไปเร็ว
ใส่พอบามันนะครับพี่น้อง บามันเลือดลอยคุ้มฝูงนะครับ
ไปงุก เร็ว
แบรนด์กำนัน ลังสรรค์นะครับพี่น้องสอช้างชนะความ
ไป
นี่นะครับ
ไป
หญ้าอ่อนๆเลยนะครับ
ไป นู้นไป เร็ว ไป ไปไหน
เลี้ยงคนเดียวนะครับพี่น้อง
เร็ว ไปเลย
สบายๆเลยนะครับ
ไม่ได้เลยไป ไม่ต้องร้องไป
นี่นะครับ SC นะครับ พองัวคุ้มฝูงนะพี่น้อง เป็นงัวเทาโบ๊ทนะครับ เข้มๆเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หน้าตายังรอเหลา091นะครับ เบอร์เขานะครับพี่น้อง ลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนู่นเห็นลูกแล้ว นู่นนะครับ แม่เขาไปตามเห็นลูกแล้วนะครับนู่น
เมื่อวานหาอยู่นั่นหาไม่เจอ
อ๋อ โชคดีนะครับ ไม่มีหมาไม่มีอะไร
มีหมาในนี้มันไม่ทำไง แต่ถ้าหมาที่อื่นนะไม่แน่
อ๋อ โอ้เจอแล้วนะครับนู่น เห็นอยู่ขางพุ่มไม้หุ่นนะครับพี่น้อง แต่คนหาไม่เจอ
แต่ค้นหาเองไม่เจอหรอก
เพราะเราไม่รู้นะครับ เพราะมันป่ากว้าง
มันก็เดินนะเดินเมื่อวานก็เดินมองตามพุ่มตามอะไรต่ออะไรไม่เจอ
ไม่เจอ แอบดีนะครับ
ซุกบางที แอบเงียบ
อ๋อ ลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
3-4 ปีแล้วมั้ง
3-4 ปีนะครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับเลี้ยงวัว
ถ้าช่วงนี้มันไม่เท่าไหร่ถ้าช่วงแล้งมันจะเหนื่อยเพราะหญ้าไม่ค่อยมี
หญ้าไม่มีไปก็ยิ่งไปไกลอะนะครับ
มันก็ต้องเดินไปแล้วอย่างงัวก็ไม่ค่อยอยู่มันจะเดิน
ครับ
หากินหญ้าอย่างว่า
ครับ
หน้านี้พอมีหญ้าแสดงมันก็ เนี่ยปล่อยไป จะเดินรอบหนึ่ง
ครับ
พอไปสุดนู่นนะเดี๋ยวก็หันกินกลับเขาเนี่ย
ครับ
อยู่แหละ
ก็เป็นธรรมชาติของวัวนะครับปล่อยออกมาเนี่ยเขาจะเดินก่อน
นั่นเนี่ย เดินสุดที่
สุดที่ตรงที่เคยไปนู่นแหละนะครับ
นั่นแหละ อีกคันนี้กินกลับละ
ครับ
อันนี้ก็ พอ4 โมงประมาณ4 โมงหิวน้ำ จะมาเลย
ครับ 4 โมงเย็น
4 โมงเช้า
อ๋อ 4 โมงเช้า ก็จะกลับมากินน้ำแถวนี้
เนี่ยกินน้ำตามแอ่ง
อ๋อ แอ่ง มีแอ่งน้ำนะครับ
มีหนองมีสระมีอะไรอยู่ ก็ปล่อยเขากินน้ำนะเขากินอีกพัก
ครับ
ไล่เขาลง
อ๋อ
พักกลางวันนอน
ครับ ก็ถือว่าสบายหน่อยนะครับช่วงนี้
หน้าแล้งก็เหมือนกัน
ครับ
หน้าแล้งก็ออกเข้า
ถ้าอิ่มแล้วก็สบาย
ก็จะไปอย่างเขาอย่างนี้
ครับ
แต่มันก็ดีไปอย่างนะถ้าเลี้ยงของพวกนี้เมื่อก่อนเลี้ยงงัว ตัวผู้งัวคู่
ตัวผู้ไล่เลี้ยงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้คือขังเลย
อ๋อขัง
เลี้ยงบางที8 ตัว 10 ตัวอะไรเงี้ยเกี่ยวหญ้าให้กิน
ครับ
ก็ดีพอได้
อ๋อ อันนั้นเราเลี้ยงยังครับ เลี้ยงอ้วนแล้วขายอย่างนี้ครับ
อ้วนแล้วขาย เลี้ยงประมาณปีหนึ่ง
ครับ
บางทีก็ไม่ถึงปีหรอกบางทีก็อย่างว่าพอได้กำไรก็ขายไง คืออย่างนั้น
เราก็ซื้อวัวหย่านมนี่แหละครับ
นั่นแหละซื้อหาซื้อ
อ๋อ มาเลี้ยง
แล้วก็ไปเลี้ยง
ก็ขอแค่ได้กำไรแล้วก็ขาย
พอได้กำไรก็ขาย
ครับ แต่เลี้ยงงี้ดีกว่าไหมครับหรือว่า
ถ้าการสบายเลี้ยงอย่างนั้นเลี้ยงของเราเองไง
ครับอ๋อ
ถ้าอย่างนี้เรารับจ้างเขา
ครับ ลุงได้ขอซื้อเขาไว้ไหมได้ไหมครับ
ไม่ได้ขอคือไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรบางที
อ๋อ
ถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเราซื้อแล้วเราก็ต้องเอาไว้อย่างนี้มันไม่ดีอ่ะ
ครับ
จริงๆถ้าเราซื้อปั๊บเราก็แยกเอาออกไปไว้บ้านเราอย่างนี้อย่างนั้นได้
อ๋อ
นี่คราวนี้ลูกเขาก็ ทำเขาอย่าง
ไม่มีใครดูแลให้
นั่นแหละ
นะครับ ไปเดี๋ยวตามไปนู่น
<laughs>
<laughs> เบิ่งบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ เขียวๆแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อยนะครับ
จ้ะ
แรงๆก็จะมีแต่โอ้โหแห้งแล้งหมดเลย
เป็นเนี่ยจะมีเนี่ยฝูง
<laughs> มีหมาอยู่6ตัวนะครับ5ตัว
<laughs> 5 ตัว
คอยเลี้ยงวัวด้วยนะครับ
ไป
ไปไหนไปด้วยทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวัน กินขับไก่ปลาบ้างอะไรต่ออะไรเขา
ครับ
แทนที่มันจะอยู่บ้านก็ไม่อยู่กันสักตัวพอออกก็ออกหมา
ไปด้วยนะครับ
ปล่อยงัวนี่ ออกเลย
นี่นะครับเขียวชุ่มเลยนะครับ
เราจะกินเข้าไป
พื้นที่แถวนี้แพงไหมครับ
มันเป็น มัน
ฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อฝั่งนู้น หลัก20,000 เอ้ย 200,000
ไร่ละประมาณ200,000
ประมาณนั้น
อ๋อเป็นโฉนดใช่ไหมครับ
โฉนด
แต่ดินดำสวยนะครับ
มันเป็นบางแปลงนะ
อ๋อบางแปลง
บางแปลง บางแปลงก็ดินสวยดีบางแปลงก็เป็นลูกรังปน
ครับ <coughs> โอ้ราคาก็ถือว่าสูงอยู่นะครับเนี่ย ไร่200,000
ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาสูง
ครับ พอมันเริ่มเจริญแล้วนะครับ
โอ้เมื่อก่อนนี่30,000
ครับ
30,000ก็มีปัญญาซื้อกัน
อ๋อ ก็ถือว่าแพงนะช่วงนู้นนะครับ
โอ้โห วันหนึ่งเรารับจ้างวันละเท่าไหร่เอง เราจะกินเข้าไป
อ๋อ
ไม่เดินมากหรอกเที่ยวฝูงเนี้ย
ครับอ๋อฝั่งนี้ก็มีอีกล็อกนึง
ก็นี่ก็ที่เลี้ยงวัวกันเนี่ย
ครับของเจ้าเดียวเลยใช่ไหมครับ
เจ้าเดียว
อ๋อ
เว้นไว้ที่เลี้ยงวัวด้วย
ครับ
แต่ทีแรกก็จะปล่อยออกไปนี่ไหนคราวนี้เดี๋ยวให้ตัวนั้นหาลูกให้เจอก่อน
อ๋อนี่นะครับ
แล้วก็บางทีบ่ายถึงจะปล่อยออก
ไปจะขอเดินถ่ายไกลๆนะครับ
<laughs>
นี่นะครับลูกสมุนเยอะมากนะครับ5ตัวนะครับ
ตัว แต่ดีอย่างไม่ทำคน
ครับ
แต่ถ้ากระเลิกกระลังเข้ามาเอานะ
ไม่ ครับ
แปลก
มันหวงของนะครับ
ไปหยิบของหยิบอะไรไปนี่เอาเรื่องเลย ขนาดหลานเข้ามานะมันจับไก่ไปขับนู่นยันปากทาง
อ๋อ ครับ พ่อวัวนี่ได้มานานยังครับนี่
ครับ ได้มานะ
ตั้งแต่เล็กๆอ๋อ
เล็กๆแต่คนนี้ เพิ่งเริ่มทับเข้าปี2ปีนี้
ครับ
ไม่อยู่ก็น่าจะประมาณ4 ปี
ครับ
เพราะตอนที่มายังเล็กอยู่ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทับได้ ปี2เป็นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้อง นู่นสีแดงนะมั้งเขาทำมา
อ๋อ
ไม่ สวย
นี่นะครับ
กินก็ได้เดี๋ยวก็แยกกันหมด
<laughs>
เดี๋ยวก็เดินพอแยกกันอะไรกันก็กินเลย
ดูบรรยากาศนะครับพี่น้อง เป็นวัว บราห์มันลูกผสมนะครับก็จะมีแม่เป็นแม่ไทยใหญ่นะครับ เขียวนะครับช่วงหน้าฝนก็ถือว่า <coughs> ดีเด้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ ขวดละ100 บาทนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก250 กิโลนะครับบ่เกิน300 กิโลนะครับเทลาดหลังเลยนะครับ กำจัดพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับเดอร์มานะครับ ขวดละ150 บาทรวมส่งนะครับ ขวดขนาด100 ซีซีนะครับผสมน้ำได้25 ลิตรถึง30 ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้เลยนะครับ บ่เป็นอันตรายนะครับผม สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ มีบริการปลายทางนะครับ สวัสดีครับ ใครสนใจครีมสูนเขาวัวนะครับ ขวดละ 240 บาทนะครับ มีรวมส่งนะครับ บริการปลายทาง 1 ขวดใช้ได้ประมาณ 10 ตัวนะครับ เก็บได้ประมาณ 2 ปีนะครับ ปิดฝาให้สนิท แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาโบบอก ใช้กำพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไรนะครับ วัวท้องอ่อนท้องแก่ใช้ได้นะครับ 1 ขวดใช้ได้กับน้ำหนักวัว 250 ไม่เกิน 300 กิโลกรัมนะครับ ขวดละ 100 บาท 10 ขวดแถม 1 นะครับ มียาไล่แมลงนะครับ เดอร์มานะครับ ขวดขนาด 100 ซีซีนะครับ ผสมน้ำได้ 25-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัววัวตามคอกได้นะครับ กำจัดพวกไข่แมลงพวกแมลงได้นะครับ ขวดละ 150 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มีขุมวัวนะครับ ขุมวัววัวหนังนะครับ โซ่เป็นเลสนะครับ สแตนเลสเกรด 304 นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ มีหลายราคานะครับ ตั้งแต่วัว 2 เดือนขึ้นไปนะครับ วัวหย่านมนะครับ 7 เดือนขึ้นไปนะครับ ราคาก็ตั้งแต่ 550 บาทขึ้นไป สนใจติดต่อได้ครับ